ในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึง 10 ร่างอัปเกรดของขบวนการ 5 สีที่สวยและน่าจดจำว่าจะมีแต่ละร่างที่สวยและเท่หรือน่าจดจำอะไรยังไงหรือเปล่า ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องโอ๊ค นะจ๊ะในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึง 10 ร่างอัปเกรดของขบวนการ 5 สีที่สวยและน่าจดจำในร่างอัปเกรดมันจะมีบางตัวที่สวยหรือไม่สวย บางเรื่องก็ยกให้หัวหน้าแต่ละขบวนการเนี่ยคนเดียวหรือสีแดงนั่นแหละส่วนใหญ่ หรือบางเรื่องมีทั้งขบวนการก็ยังได้ ถ้ามีข้อมูลบกพร่องผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มดูเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ไปเริ่มดูกันเลยนะครับโอเอโดะเฮอริเคนเรดหรือโยโนสุเกะจากเฮอริเคนเรดภาคพิเศษฉลองครบรอบ 20 ปี เป็นรูปแบบนินจาในธีมเอโดะและคาบุกิสำหรับเฮอริเคนเรดก็ร่างนี้ครับได้มาจากการใช้เหรียญโอเอโดะชิโนบิบนเฮอริเคนไจโรซึ่งได้มาด้วยเทคโนโลยี time slip ของโมเอรุและโอโบโรในร่างนี้ เป็นสัญลักษณ์ของการรวมตัวของโรงเรียนนินจาในยุคเอโดะที่ยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ตอนเปิดตัวร่างนี้ผมว่าแบบโอ้โห ดีไซน์ชุดนี้คือแบบโคตรอลังการงานสร้างอ่ะ คือเข้ากันเหมือนแบบเป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่อ่ะ แต่ถึงแม้จะตกแต่งประกอบอะไรเยอะไปหน่อย แต่ก็ยังไงมันก็ดูดีและอลังการอยู่ดีนั่นแหละ คือสมกับร่างฉลองครบรอบ 20 ปีที่รอมานานมาก แค่นี้ละกันสำหรับโอเอโดะเฮอริเคนเรด อาบะเรแม็กหรือฮาคุอะเรียวกะจากอาบะเรนเจอร์เป็นร่างซูเปอร์ของอาบะเรดซึ่งเข้าถึงได้โดยใช้สไตรไลเซอร์และไดโนกัสของอาบะเรบูและอาบะเรเยโร่โดยจะอัปเกรดของชุดอาบะที่มีอยู่ของอาบะเรดด้วยเกรดสามเหลี่ยมสีน้ำเงินและขอบสีเหลืองตาสัญลักษณ์ของอาบะเรนเจอร์เนี่ยที่ปรับแต่งบนหน้าอกของอาบะเรแม็กเนี่ยเพื่อเพิ่มการป้องกันให้หมวกและไหล่เนี่ยตามลำดับด้วยมรกตรูปหยดน้ำที่หน้าผากหมวกภายในกรอบสีเหลืองอ่ะการเปิดใช้งานอาบะเรแม็กเนี่ยจะทำให้ไดโนกัสเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นจนสามารถคงสภาพไว้ได้เรียวกะเองก็ค้นพบว่าเขาเนี่ยสามารถดึงไดโนกัสที่จำเป็นจากพันธมิตรทั้งหมดเพื่อเพิ่มพลังให้กับอาบะเรแม็กได้ แล้วก็ยังมีโชว์อาบะเรแม็กด้วยนะ แค่เพิ่มอาบะเรแม็กกับอาบะเรคิลเลอร์แล้วก็ยิ่งเท่ไปอีกด้วย ส่วนดีไซน์ของอาบะเรแม็กนี่เท่โคตรๆถือเกราะและใส่ชุดเกราะเหมือนอัศวินไดโนเสาร์อะลวดลายสามเหลี่ยมแขนขาขอบทองเท่ใช้ได้ ยิ่งร่างโชว์อาบะเรแม็กนี่จะดีมากเลยนะ แค่นี้ละกันสำหรับอาบะเรแม็กเลเจนด์มาจิเรสหรือโอสุไคจากมาจิเรนเจอร์ก็เป็นร่างที่แตกต่างจากร่างหลักนะ คือร่างหลักก็ดูดีสวยและเท่อลังการด้วยนะ ส่วนร่างเลเจนด์ก็ไม่ได้แย่นะ หน้ากากก็เท่นะ แต่ตรงเกราะก็โอเค ดูดีอีกด้วยนะ แล้วก็มีไม้คทา คือสำหรับผมไอ้ตรงที่มันมีแมวอ่ะ อาวุธอะมันดูตลกไปหน่อยอะแต่ก็โดยรวมก็โอเคแล้ว จริงๆร่างนี้ก็มีจำกัดเหมือนกันนะ แต่ก็ต้องแลกชีวิตเพื่อไปช่วยแม่ตัวเองให้ได้นั่นแหละก็ประมาณนี้แล้วกัน คิดไม่ออกแล้ว แต่ดีไซน์ดูดีด้วยไง ผมก็บอกข้างต้นมาแล้วไง แค่นี้สำหรับมาจิเรสซูเปอร์เกคิเรสหรือคันโดจานจากเกคิเรนเจอร์ เป็นร่างที่ดีไซน์เนี่ยโคตรสวยโคตรเท่ใช้คำว่าโคตรของโคตรเลยอะ อวยจัดๆแต่ติดอย่างเดียวคือมันไม่มีเข็มขัดเฉยๆอะ ถ้ามีอีกสักนิดสักหน่อยผมว่าแบบจะให้ perfect เลยนะ สเกลพลังในร่างนี้ครับก็เน้นแบบพลังสัตว์ เน้นหมัดใช้กรงเล็บด้วยไง เพิ่มสีขาวตัดกับสีแดงก็ฝีมือก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรแล้วล่ะ ถามว่าเก่งไหมก็เก่งแต่ว่าไม่รู้จะพูดยังไงดีแหละแต่ดีไซน์ผมอวยไงบทก็ไม่ได้รู้ดีนะก็ขอโทษด้วยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับซูเปอร์เกคิเรสไฮเปอร์ชินเคนเรสหรือชิบะทากิรุจากชินเคนเจอร์เป็นร่างที่ชุดเนี่ยชอบมากๆคือชุดร่างหลักก็โอเคแล้วติดแค่หน้ากากเฉยๆอะแต่ก่อนเป็นซูเปอร์ไงที่เป็นชุดสีขาวก็สวยอยู่แล้วและเท่โคตรๆอีกด้วยนะ พอมาเป็นร่างไฮเปอร์ชินเคนเรสนี่แม่งสวยจัดอะเข้ากันมากๆคือแค่มันจะย้อมสีแดงแต่ยังไงมันก็สวยอยู่ดีต้องระดับท่านชิบะทาคิรุเท่านั้นอะสเกลพลังก็ดูเวอร์และ Impact อลังการใช้ได้เลยนะต่างกับไอ้ร่างซูเปอร์เนี่ย จริงๆก็ร่างนี้มันก็คนอื่นก็ใช้ได้นะไม่ว่าจะชินเคนกรีนไม่ก็ชินเคนโกอ่ะแค่นี้ละกันสำหรับไฮเปอร์ชินเคนเรส ชิชิเรสโอไลออนหรือลักกี้จากคิวเรนเจอร์เป็นร่างที่โคตรสวยจัดๆอ่ะจุดเริ่มต้นทำให้ลักกี้เนี่ยเกือบตายก็เพราะดอนอามาเกนเนี่ยร่างแยกนั่นแหละ แล้วก็ให้ท่านโอไลออนเนี่ยน่าจะมอบพลังให้ลักกี้เนี่ยและฟื้นคืนชีพอีกด้วย และท่านโอไลออนเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วก็เลยตายแบบอย่างสงบอ่ะและลักกี้เนี่ยก็ได้พลังจากโอไลออนแล้วก็แปลงร่างแบบเปิดตัวแบบโคตรอลังการงานสร้างอ่ะแล้วก็ตบดอนอามาเกร่างแยกไปได้สบายๆปกติคนอื่นจะสู้ไม่ไหวไงถ้าไม่มีลักกี้นะเก่งจัดๆร่างเนี้ยดีไซน์ก็สั้นๆนะเรื่องร่างอัปเกรดอ่ะเป็นสีขาวไงก็เลยดูห่างฉีกแหวกไปไกลแต่ละขบวนการมากจากสีแดงเป็นสีขาวอ่ะมีเสน่ห์โคตรๆอ่ะชุดก็สวยเลิศมากๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับชิชิเรสโอไลออน ซูเปอร์เซนไคเซอร์หรือโกชิคิดะไคโตะจากเซนไคเจอร์เป็นร่างที่พวกซ็อกเนี่ยสร้างเซนไคจูเกียที่แข็งแกร่งที่สุดไง เอาแผนของพ่อแม่ไคโตะเนี่ยมาสร้างใหม่ไงให้มันแข็งแกร่งขึ้นอ่ะ สร้างให้มันตัวคล้ายๆดราก้อนซีซ่าโลโบด้วยไงทำมาเท่โคตรๆอ่ะยิ่งถ้าแปลงร่างซูเปอร์เซนไคเซอร์นี่ดีไซน์ก็ดุดันไม่เกรงใจใครละอาวุธอย่างใหญ่แต่ใช้สู้ได้คุ้มค่ามากๆอ่ะ ค่าพลังใช้อย่างคุ้มค่าด้วย แถมขยายตัวใหญ่เองได้ด้วยนะ ถ้าร่างอัปเกรดอะปกติร่างหลักหัวหน้านี่ฉีกไปไกลมากเลยนะ ดีไซน์อะชุดอะร่างซูเปอร์ก็ไปไกลอีกอะคิดว่าชิชิเลสโอไลออนนี่ไปไกลแล้วนะ แต่ว่าซูเปอร์เซนไคเซอร์นี่ไปไกลอีกอะแหวกไปอีกอะแถมเท่โคตรๆดีไซน์ก็ดุดันไม่เกรงใจใครอะผมก็พูดไว้แล้วไง แค่นี้ละกันสำหรับซูเปอร์เซนไคเซอร์คิงคัวกะตะโอเจอร์หรือกีฬาฮัสตี้จากคิงโอเจอร์เป็นร่างที่ชุดหน้ากากที่โคตรอลังการงานสร้างอะชุบทองได้ลงตัวนะคือสมแบบระดับราชาอย่างยิ่งใหญ่ไปเลยอะจริงๆจุดเริ่มต้นพี่ชายตัวเองก่อนนะและค่อยน้องไปแย่งพี่ตัวเองต่อไงยิ่งของน้องนี่สวยกว่าของพี่อีกอะสีเงินกับสีทองอะแค่กดปุ่มแดงมงกุฎอะมันจะมีปุ่มไงปุ่มสีแดงอะและสวมศีรษะแล้วก็บอกไปว่าสรรเสริญปฐมราชาไงและกลายเป็นคิงคัวคาตะโอเจอร์ที่เก่งกาจตบหมดเก็บหมดแต่ดันแพ้แค่ดักเดสเฉยๆไงมีดาบที่เท่เหมือนไอติมเนี่ยทำไมมันดูมันเหมือนแบบเป็นไม้ไอติมอะมันดูตลกเฉยๆอะแล้วก็โอเคแล้วล่ะดีไซน์ผมก็พูดไว้ข้างต้นแล้วแหละเอาง่ายๆเท่แล้วกันชุบทองอลังการให้มันสมกับราชาอย่างมากเลยแค่นี้สำหรับคิงกัวกะตะโอเจอร์แชมเปี้ยนบูเลสหรือไทยะจากบูนบูเจอร์ เป็นร่างที่แค่ใส่เสื้อเฉยๆร่างหลักชุดมันก็ธรรมดาไปแล้วไงยิ่งหน้ากากยิ่งหนักไปอีกอะ แต่บททำให้มันเท่และชอบไปอีกอะ ยิ่งบูเลสวันวันนายนี่ถึงแม้มันจะดูรกบ้างนะแต่สำหรับผมมันโอเคไงดูดีขึ้นบ้างอะชุดอะนะ คือให้มันสมกับเป็นนักดับเพลิงไปหน่อยอะส่วนร่างแชมเปี้ยนที่ใส่แต่เสื้อคือเสื้อสวยนะเสื้อสวยจัดๆอะถึงขั้นถ้ามีขายนะผมจะจัดเลยอะคือเสื้อสวยมาก คือสมกับนักซิ่งไปด้วยไง แค่ใส่เสื้อก็เก่งขึ้นแล้วมันกดปุ่มกดใช้ทักษะ skill อะไรได้ไงปล่อยรถแต่ละอย่างใช้ skill อะไรได้ไงดีไซน์ก็เหมือนที่บอกไว้ข้างต้นอะนับแค่ชุดอะนะเท่หน้ากากเหมือนเดิมเปี้ย แค่นี้สำหรับแชมเปี้ยนบูมบูมเลส และมาถึงร่างสุดท้ายกับ วายโกจูวูฟหรือโทโนะโฮอิรุจากโกจูเจอร์ ก็เป็นร่างที่ผมอยากพูดและร่างเนี้ยคือผมโคตรชอบโคตรเท่อะดีไซน์เข้ากันมากๆจริงๆอะส่วนร่างเทคาซอสโกจูวูฟก็ดูดีนะแต่ติดอย่างเดียวคือการนำเสนอมันไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ แต่ตอนแปลงร่างและใช้ต่อสู้นี่เท่ใช้ได้เลยนะแบบสดๆร้อนๆเลย วายโกจูวูฟสำหรับผมเป็นร่างสุดยอดยังได้อ่ะสเกลพลังก็ดูเก่งจัดๆอ่ะปกติร่างนี้ใครจับออก้าบูสเตอร์เท่ากับตายใช่ปะแต่โฮอิรุทำได้เฉยอ่ะโอเคพี่แกคงมีเหตุผลแหละผมว่ามันเหมาะกว่าเทกาซอสอีกนะ บทน่าจะไม่เคยแพ้จริงๆแหละมันดูมีบทที่ดีกว่านี้อีกอะไม่ว่าจะใช้ skill ทำให้ใช้ร่างรุ่นพี่แบบใช้เซนไต สีแดงอ่ะจะกลายเป็นร่างอัปเกรดของรุ่นพี่ได้อ่ะแม้มันจะไม่นานแป๊บเดียวก็เถอะแต่ก็ดูดีและเท่ก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับวายโกจูกันนะครับจริงๆมันมีมากกว่านี้อีกนะไม่ว่าจะเป็นเดกะเรนเจอร์สวาดโหมดโบเคนเจอร์ริวโซเจอร์อะไรอะแม็กริวโซเจอร์อะไรมากกว่านี้และอาจจะสวยมากกว่าที่ผมเอามาก็ได้แค่นี้ละกัน จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ10ร่างอัปเกรดของขบวนการ5สีที่สวยและน่าจดจำถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่ที่ผมพูดมาเนี่ยผมเอาแค่แบบสีแดงมาอย่างเดียวนะ คือจริงๆมันก็มีนั่นแหละบางคนแบบ ใช้ทั้งเรื่องอะแต่ว่าผมเอามาสีแดงอย่างเดียวไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ